สวัสดีค่ะ <laughs> มื้อนี้อากาศเย็นเย็น มีแดดหน่อยๆค่ะ อัน เย็นค่ะ หิมะมันสิตกอีก ลมก็แฮงแฮง ค่ะ แปดองศานะคะ มื้อนี้วันจันทร์ค่ะ จันทร์ที่ เอ่อ มื้อนี้ยี่สิบแปดเนาะ แม่นบ่คะ <laughs> วันจันทร์ค่ะ ลมแฮงแฮง เย็นพร้อมค่ะ เย็นเจี๊ยบเลย แปดองศาแต่ก็เย็น ค่ะ พาอันนั้น อันพาน้องหมาออกมาเหี่ยวช่วงเที่ยงค่ะ เพิ่นฝากไว้ ก็เลยพานางออกมาเหี่ยวจักหน่อย <laughs> โอ้ยลมแรง เนี่ยค่ะ หมาเพื่อนบ้านเพิ่นไปเฮ็ดงานยามมื้อวันก็เลย ไปเอานางออกมาเหี่ยวให้เพิ่น <laughs> คือที่ข้อยลงไว้ช่องจงคนภูเวียงนั่นล่ะค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะจั่ง เอ่อ ช่อง ช่องหลักของข้อยเนาะ Banchong Fröberg นั่นเป็นช่องที่บ่ได้เน้นคอนเทนต์นะคะ บ่ได้เน้นว่าต้องลงอิหยังเป็นหลักเนาะ ก็คือลงชีวิตบ้านบ้าน ของข้อยที่ข้อยอาศัยอยู่สวีเดนเนาะค่ะเนาะ เวลาเฮ็ดกับข้าวก็ลงเฮ็ดกับข้าว ออกข้างนอกก็ลงกัน เอ่อ เวลาข้อยออกข้างนอก ค่ะ แล้วก็ พบปะเพื่อนฝูง หรือ เอ่อ มีเก็บเห็ดนำอิหยังซี้ล่ะค่ะ ตามประสาเนาะค่ะเนาะ นี่ <laughs> นางขี้แล้ว ลมแรงอีหลีค่ะ ค่ะ อยู่ทางนี้หมาขี้ก็ต้องเก็บนะคะ แต่บ่ถ่ายให้เบิ่งค่ะ <laughs> อุ๊ย ลมแรงอีหลีค่ะเพื่อนๆ <laughs> ค่ะ ก็สิเข้าบ้านแล้วลมแรงเกิน ผมแห้งแล้วก็เข้าบ้านตั่ว <laughs> จ้า บ๊ายบายจ้า